สวัสดีครับ พบกับ โกสช็อคสตอรี่ เอาเรื่องผีขยี้ประเด็น วันนี้เราจะเอาเรื่องคืนออกเดท ซึ่งคุณปอนได้เล่าไว้ใน The Ghost Radio ซึ่งจะนำมาวิเคราะห์กัน อย่างเคยครับ เนื้อหาในคลิปนี้มีการสปอยถึงเหตุการณ์ ดังนั้นหากใครยังไม่เคยได้ฟังก็กดไปฟังเรื่องเล่าต้นฉบับเต็มๆได้ที่ช่องแดงตามชื่อเรื่องเลยนะครับ แต่ถ้าใครชอบความกระชับเรียบง่ายก็ไปรับฟังได้เลยครับ นี้เราจะมาพูดถึงการดำเนินเรื่องนะครับว่ามีลำดับเป็นอย่างไรเนาะ อย่างแรกเลยเริ่มจากการที่คุณปอนะครับและแฟนตัดสินใจไปเที่ยวงานลอยกระทงเมื่อแปดปีก่อน พวกเขาก็เดินทางไปหลายที่ แต่ว่าคนเยอะและก็รถติดมากทำให้พวกเขาคิดจะกลับบ้าน สุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจไปงานลอยกระทงที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ซึ่งดูเหมือนจะมีการจัดงานใหญ่ เมื่อไปถึงมหาวิทยาลัยก็รถติดมาก แต่ในที่สุดก็เข้าไปในบริเวณงานได้ ขณะที่รถติดอยู่ในมหาวิทยาลัย พวกเขาก็เห็นรถเก๋งคันหนึ่งขับตัดหน้าไปที่สี่แยก ด้วยความอยากจะหาที่จอดรถ คุณปอนและแฟนจึงขับรถตามรถเก๋งคันนั้นไป รถเก๋งคันนั้นขับไปเร็วมาก จนคุณปอนขับตามไม่ทัน และก็เข้าไปในซอยตันที่เป็นเหมือนบ้านพักบุคลากร คุณปอนก็ไม่เห็นรถคันนั้นแล้ว แต่ก็ไปจอดรถข้างๆต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ตอนที่จอดรถ คุณปอนเห็นผู้หญิงใส่ชุดเดรสสีขาว ยาวขึ้นไปในงาน หลังจอดรถแล้วทั้งสองก็เข้าไปเที่ยวงานลอยกระทง ขากลับมาที่รถ แฟนของคุณปอนก็เปิดประตูรถไม่ได้ เพราะติดต้นไม้ใหญ่ แต่เดิมที ซึ่งแต่เดิมทีเนี่ยมีรถคันอื่นจอดอยู่ เมื่อตรวจสอบก็พบว่าบริเวณที่รถนั้นเคยจอดอยู่กลับกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ไม่มีรถที่จะสามารถจอดได้ คุณปอนและแฟนจึงสงสัยมาก จึงลองเปิดประตูรถดูอีกครั้ง เพราะว่าประตูเปิดไม่เปิดได้ไม่สุด เพราะติดต้นไม้ พวกเขาตัดสินใจกลับบ้านด้วยความงงงวย และก็ไม่พูดคุยกันตลอดทาง เมื่อถึงบ้าน พวกเขาก็พยายามหากล้องหน้ารถเพื่อดูว่ามีอะไรบันทึกไว้บ้าง แต่กลับพบว่าไฟล์วิดีโอหายไป คุณปอนจึงสรุปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะมันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเนาะ เพราะตอนแรกที่จอดรถก็จอดได้ปกติไม่มีอะไรติดขัด แต่ขากลับอ่ะกลับมีต้นไม้อยู่ตรงที่รถเคยจอด คุณปอนก็เล่าว่าระหว่างทางที่ขับรถตามรถคันนั้นก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะ เขาจึงคิดว่าผู้หญิงที่เห็นนะอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ก็ได้ คราวนี้เรามาดูเรื่องของตัวละครของเรื่องนี้นะครับ ว่ามีใครกันบ้างนะ ว่าทำหน้าที่อะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยคือคุณปอนนะครับ คุณปอนเป็นผู้เล่าเรื่องและเป็นผู้ที่ประสบเหตุการณ์ประหลาดในคืนวันลอยกระทง คุณปอนเป็นคนขับรถและเป็นผู้ตัดสินใจตามรถเก๋งคันหนึ่งเข้าไปมหาวิทยาลัย นอกจากนี้คุณปอนก็ยังเป็นผู้ที่เห็นผู้หญิงชุดขาวเดินเข้าไปในงาน ต่อไป ตัวละครนั้นก็คือแฟนของคุณปอน แฟนของคุณปอนเป็นผู้ที่ร่วมเดินทางแล้วก็ประสบเหตุการณ์ประหลาดด้วยกัน แฟนของคุณปอนเป็นผู้สังเกตเห็นว่ามีต้นไม้มาแทนที่รถที่เคยจอดอยู่แล้วก็เป็นผู้ที่ดึงสติคุณปอนให้กลับบ้าน ตัวละครต่อไปนั่นก็คือผู้หญิงชุดขาว ซึ่งเป็นตัวละครที่ปรากฏในช่วงที่คุณปอนและแฟนจอดรถข้างต้นไม้คุณปอนเห็นเธอเดินเข้าไปในงานและก็คิดว่าเธออาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต่อไป การกล่าวถึงคนขับรถเก๋งเนาะ ซึ่งเขาเป็นบุคคลที่ขับรถนำคุณปอนและแฟนเข้าไปในมหาวิทยาลัยถึงแม้จะไม่ได้มีการระบุรายละเอียดเกี่ยวกับคนขับรถคันนี้แต่ก็ปรากฏตัวแต่การปรากฏตัวของรถเก๋งคันนี้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่ประหลาดจนเกิดขึ้นได้ คราวนี้เรามาสรุปประเด็นสำคัญนะครับ ว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ โดย เริ่มจากประเด็นแรกนะครับก็คือการตัดสินใจตามรถเก๋งคันนั้นไป คุณปอนและแฟนตัดสินใจตามรถเก๋งคันหนึ่งเข้าไปมหาวิทยาลัยเพื่อหวังจะหาที่จอดรถ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่นำไปสู่เหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นการตามรถคันดังกล่าวทำให้พวกเขาเข้าไปในซอยที่ดูเหมือนจะเป็นบ้านพักบุคลากรแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของความผิดปกติ ประเด็นต่อไป เรื่องของการหายไปของรถและการปรากฏตัวของต้นไม้ หลังจากที่คุณปอและแฟนกลับจากงานลอยกระทงพวกเขาก็พบว่ารถเก๋งที่จอดอยู่ข้างๆหายไป และที่ที่รถเคยจอดกลับกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ซึ่งเป็นสิ่งที่อธิบายไม่ได้นะแล้วก็เป็นประเด็นหลักของเรื่องราว บริเวณที่จอดรถนั้นไม่สามารถจอดได้อีกต่อไป ต่อไปเรื่องประเด็นของความผิดปกติของพื้นที่จอดรถ ในตอนแรกรถของคุณปอนสามารถจอดข้างรถเก๋งได้โดยไม่มีปัญหา แต่หลังจากกลับจากการลอยกระทงบริเวณนั้นกลับมีต้นไม้ใหญ่และไม่มีพื้นที่ให้จอดรถได้อีกประตูรถฝั่งที่ติดกับต้นไม้ก็เปิดได้ไม่สุดสิ่งนี้แหละชี้ให้เห็นถึงความผิดปกติของพื้นที่และทำให้เกิดความสงสัย ต่อไปก็ ประเด็นของผู้หญิงชุดขาว คุณปอนเห็นผู้หญิงใส่ชุดเดรสสีขาว เดินเข้าไปในงานซึ่งทำให้เขาคิดว่าเธออาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นแม้จะไม่สามารถยืนยันได้แต่การปรากฏตัวของผู้หญิงคนนั้นก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นสุดท้ายเรื่องของการหายไปของวิดีโอจากหน้ากล้องรถกล้องหน้ารถ เมื่อคุณปอนและแฟนกลับถึงบ้าน พวกเขาพยายามที่จะดูวิดีโอจากกล้องหน้ารถ แต่ก็พบว่าไฟล์วิดีโอในช่วงที่ขับตามรถเก๋งไปนั้นน่ะ จนถึงที่จอดรถนั้นหายไป ซึ่งมันจึงเพิ่มความลึกลับและความสงสัยในกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการวิเคราะห์เรื่องคืนออกเดทของคุณปอน อย่างที่เราทราบครับ เรื่องผีมีมากมายเนาะ ลองแนะนำมาครับ อยากให้เราวิเคราะห์เรื่องไหน ถ้าทีมงานเราจะพยายามรวบรวมนำมาวิเคราะห์ให้ฟัง ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่รับฟังครับ ขอบคุณมากๆครับ